ฉนวนความร้อน miccell เพื่อโลกที่ดีกว่าของคุณ
เพื่อโลกที่ดีกว่ากับ miccell สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกับเมย์ในช่วงของ Update at Home นะคะต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยบ้านเราอากาศร้อนขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะร้อนสูงขึ้นอีกด้วยนะคะเราจะมีวิธีการป้องกันยังไงค่ะให้บ้านของเราเนี่ยมีอุณหภูมิที่เย็นรวมถึงวิธีการแก้ไขกันด้วยนะคะวันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องนี้นะคะกับคุณเทพพงศ์อัครบวรค่ะกรรมการผู้จัดการบริษัท miccell จำกัดค่ะสวัสดีค่ะ ต้องบอกว่าคุณเทพพงศ์เป็นบุคคลที่รณรงค์ในเรื่องของการใช้วัสดุที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมแล้วก็ผลิตวัสดุที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมใช่ไหมคะทำไมถึงได้มีสาเหตุในการรณรงค์ในเรื่องนี้คะ
ครับปัจจุบันนี้มันเกิดภาวะโลกร้อนแต่จริงๆแล้วภาวะโลกร้อนเนี่ยเกิดมานานแล้วนะฮะ
ค่ะ
สิ่งที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนเนี่ยเกิดจากสาเหตุใหญ่ๆ
ค่ะ
คือเรื่องของการที่ชั้นโอโซนถูกทำลายเนื่องจากการใช้สาร ซี เอฟ ซี อีกสาเหตุหนึ่งคือเกิดจากการใช้พลังงาน
ค่ะ
ทำให้เกิดมีปฏิกิริยาเรือนกระจก สุดท้ายเลย นะก็คือการ ทำลายสิ่งแวดล้อม
อืม
นะก็จะทำให้เกิดภาวะโลกร้อน
ค่ะ
ถ้าไม่ช่วยกันรณรงค์เนี่ยจะทำให้เกิดมหันตภัยซึ่งเป็นภัยธรรมชาติ
อืมซึ่งตอนนี้เราก็เห็นกันอยู่นะคะ
อากาศ
เยอะแยะมากมาย
จะแปรปรวนไปหมดทั้งโลกนะฮะ
อืม
รวมทั้ง น้ำจะท่วมโลก
ค่ะ
นะเราจะไม่มีแผ่นดินจะอยู่กัน
อืมถูกต้องเลย
นี่เป็นสาเหตุนะ
ค่ะ
ที่เราจะต้องมาช่วยกัน
เอาง่ายๆเลยค่ะตอนนี้ไม่ต้องถึงกับขนาดน้ำท่วมโลกก็ได้นะคะที่เราอยู่ที่บ้านเนี่ยอากาศก็ร้อนมากๆแล้วปกติบ้านที่เคยอยู่เย็นสบายตอนนี้ร้อนเพราะอะไรคะ
คือสาเหตุของความร้อนนะที่เข้ามาในบ้านเนี่ยนะมันมาจากสามส่วนนะส่วนที่หนึ่งคือจากหลังคา
ค่ะ อืม
ซึ่งเป็นส่วนใหญ่เลยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความร้อนที่เข้ามาในตัวอาคารนะฮะ
อืม
ส่วนที่สองคือมาจากผนังซึ่งประกอบด้วยอิฐหินปูนทรายและเหล็กนะ
อืม ค่ะ
สะสมความร้อน
เป็นตัวสะสมทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ
ที่ จากแสงอาทิตย์แล้วก็ค่อยๆถ่ายทอดเข้ามาในบ้านอันที่สามเกิดจากอุปกรณ์ไฟฟ้าที่คุณใช้เช่นหลอดไฟตู้เย็นหรือเตารีดนะคือทำให้มันเกิดความร้อนขึ้นมา
อืม ค่ะ อืม
ฉะนั้น ถ้าจะกันก็คือต้องใช้ฉนวน
ต้องการทั้งหลังคาส่วนของผนังด้วยใช่ไหมคะ
ในทุกรูปแบบเลย
อ๋อถ้าส่วนของหลังคานี่ยังไง
หลังคาก็คือเราติดใต้หลังคา
อืม
นะและหรือติดบนฝ้า
ค่ะ
และหรือติดใต้ฝ้า และ ติดผนัง
ค่ะ
นะฮะเพื่อกันไม่ให้ความร้อนที่มาจากภายนอกเข้าไปตัวอาคาร
อืมแล้วอย่างนี้เนี่ยฉนวนกันความร้อนที่ดีเนี่ยควรจะต้องมีประสิทธิภาพยังไงคะคุณเทพพงศ์
ต้องมีประสิทธิ์คือต้องใช้ฉนวนความร้อนให้ถูกต้อง
ให้ถูกต้องใช่ไหมคะ
นะฮะว่า อากาศร้อนชื้นอย่างประเทศไทยเนี่ยควรจะใช้ความฉนวนความร้อนที่เป็น เซลล์ปิด
ค่ะ
นะฮะประเภทเส้นใหญ่ ไม่เหมาะสมที่จะมาใช้กับสภาพ
บ้านเรา
บ้านเรา
แต่ตอนนี้ได้ยินมานะคะว่ามีนวัตกรรมใหม่นั่นก็คือ ดี ไอ วาย หรือว่า Do it yourself ใช่ไหมคะ คือสามารถติดตั้งฉนวนกันความร้อนต่างๆเหล่านี้เนี่ยได้เองที่บ้านเลย ทำยังไงคะ
คือบริษัท มีความภาคภูมิใจอย่างยิ่งนะฮะที่เราสามารถจะออกแบบผลิตภัณฑ์ของเราในเกือบทุกรูปแบบให้เป็นลักษณะของ ดี ไอ วาย นะโดยเฉพาะฉนวนที่มาจากหลังคา
อืม
แล้วก็ผนังนะซึ่ง ออกแบบในลักษณะของ wallpaper นะ
อืม
ที่เราสามารถจะจดสิทธิบัตรไว้ทุกขั้นตอน
อืมค่ะ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่สนใจในวัสดุกันความร้อนนะคะก็สามารถติดต่อมาที่บริษัท miccell จำกัดได้ใช่ไหมคะคุณเทพพงศ์
ใช่ครับ บริษัท miccell เป็นบริษัทที่ได้รับการสนับสนุนจากองค์การสหประชาชาติเรื่องเทคโนโลยีการผลิตนะฮะเพื่อผลิตผลิตภัณฑ์ซึ่งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเพื่อประหยัดพลังงานและรักษาสิ่งแวดล้อมของโลก
อืมนะคะเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจจริงๆนะคะนี่เลยค่ะมีเบอร์โทรศัพท์แล้วก็เว็บไซต์นะคะขึ้นอยู่ตามหน้าจอนี้แล้วนะคะหรือว่าจะไปพบกันในงานสถาปนิกห้าหนึ่งก็ได้นะคะโดยอยู่ที่ตรงไหนนะคะ
อยู่ที่ Challenger หนึ่งถึงสาม นะเมืองทองธานี
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายนถึงวันที่ สี่ พฤษภาคม
อ่าเอาละค่ะสำหรับเรื่องปัญหาภาวะโลกร้อนแบบนี้นะคะไม่ใช่เพียงแต่เราคนเดียวหรือว่าหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งนะคะที่จะช่วยกันทำให้โลกของเราเนี่ยเย็นขึ้นมาได้จริงๆต้องร่วมกันทุกมือเลยทีเดียวนะคะเอาเป็นว่าวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณเทพพงศ์อัครบวรนะคะกรรมการผู้จัดการบริษัท miccell จำกัดด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ เอาละค่ะสำหรับสัปดาห์หน้านะคะ Update at Home จะมีอะไรมานำเสนออีกต้องติดตามให้ได้เลยนะคะวันนี้เมย์แล้วก็คุณเทพพงศ์คงต้องลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ติดต่อสั่งซื้อได้ที่ บริษัท miccell จำกัดโทร ศูนย์ สอง สาม แปด ศูนย์ หก เก้า หก ศูนย์ ถึงหนึ่ง